สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแนนนะคะ อีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของประโยค3ส่วนไปนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การแต่งประโยคจากภาพนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะมาเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 นะคะ บอกหลักของการเขียนสื่อสารด้วยประโยคอย่างง่ายได้ ข้อ 2 เขียนสื่อสารด้วยประโยคง่ายๆได้ ข้อ 3 เห็นความสำคัญของการสื่อสารด้วยประโยค ค่ะ นี่คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเรียนแต่งประโยคจากภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าประโยคหมายถึงอะไร ประโยคก็คือการนำคำมาเรียงต่อกัน แล้วได้ใจความสมบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ซึ่ง จะประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือประธานบวกกริยาและก็บวกกรรมนะคะ ประธานคือผู้กระทำเช่นคนสัตว์หรือสิ่งของ กริยาคือการกระทำหรืออาการเช่นกินนั่งยืนนอนเดิน กรรมก็คือผู้ถูกกระทำ นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า เราจะแต่งประโยคจากภาพอย่างไรกันนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดู เด็กๆลองสังเกตดูรูปภาพนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งประโยคกัน เราจะต้องสังเกตดูรูปภาพให้ดีๆก่อนว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ แล้วเราก็เขียนออกมาให้เป็นประโยคนะคะ ตัวอย่างนะคะ จากภาพนี้คุณครูแต่งประโยคได้ว่า ฉันชอบทำอาหาร หรือ พี่ตัดแตงกวา เห็นไหมคะ แค่หนึ่งภาพสามารถแต่งประโยคได้หลายประโยคเลยนะคะ เด็กๆก็ อาจจะแต่งประโยคนะคะ ที่ไม่ได้ตรงกับครูแนนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณแม่ตักอาหารก็ได้นะคะ สำหรับตัวอย่างต่อไปนะคะ ลองสังเกตดูรูปภาพสิคะ ถ้านักเรียนจะแต่งประโยคจากภาพนี้จะแต่งว่าอย่างไรคะ จะตรงกับคุณครูไหมเอ่ย คุณครูแต่งได้ว่า ฉันเช็ดกระจก หรือเด็กๆอาจจะบอกว่า พี่เช็ดกระจกก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่3เห็นรูปนี้แล้ว จะแต่งประโยคได้อย่างไรคะ คุณครูแต่งได้ว่า น้องชอบล้างจาน ตัวอย่างต่อไปนะคะ เอ๊ะ มีแมวเหมียวด้วย คุณครูแต่งประโยคได้ว่า แมวกินอาหาร หรือเด็กๆอาจจะบอกว่า ฉันให้อาหารแมวก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างสุดท้าย จากรูปภาพนี้นะคะ คุณครูแต่งประโยคได้ว่า พ่อจูงสุนัข เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ การแต่งประโยคจากภาพ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการบ้านวันนี้นะคะ ที่คุณครูจะมอบหมายให้เด็กๆได้กลับไปทำก็คือ ให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคจากภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ ข้อละ 2 คะแนน คะแนนเต็ม 10 คะแนน หรือ ผู้ปกครองท่านใดนะคะ สะดวกที่จะปริ้นเป็น ใบงานมาให้เด็กๆก็ได้นะคะ มาดูข้อ 1 กันนะคะ จากรูปภาพนี้นะคะ เด็กๆจะแต่งประโยคว่าอย่างไรนะคะ ลองแต่งดูนะคะ สังเกตดูในรูปภาพว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ ข้อ 3 นะคะ เห็นไหมคะ ใครกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เราก็แต่งเป็นประโยคมานะคะ ง่ายๆ มาดูข้อ 4 กันค่ะ เอ๊ะ ข้อ 4 กำลังทำอะไรอยู่คะ ต่อไปนะคะเป็นข้อสุดท้ายข้อ 5 นะคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเด็กๆก็ลองแต่งประโยคมานะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ อันนี้คือใบงาน ผู้ปกครองสามารถปริ้นใบงานนี้ให้เด็กๆทำได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นก็สามารถเขียนลงไปในสมุดนะคะ ไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะเขียนข้อ 1 แล้วก็ตอบมา แล้วก็แต่งเป็นประโยคมาได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนวิชาภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแนนก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ